สวัสดีครับช่องแม่บัวน้องจ๊อบคู่รักต่างวัยนะครับผม ก็วันนี้ ผมกับแม่บัวและก็พี่พี่เพนนะครับผม เลิกงานขายของเสร็จกันแล้วพี่ก็เลยตอนเย็นพาผมแม่บัว มาไหว้พระ ด้านในนะครับ ชื่อว่าชื่ออะไรนะพี่
วัดพระพุทธไสยญาติหรือวัดพระนอนอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะอยู่อำเภอ บ้านชีเครือค่ะอยู่อำเภอเมือง วัดพุทธไสยญาติ แต่แถวนี้เขาจะเรียกกันว่าพระนอน
ครับผม ก็เมื่อกี้นี้ผมกับแม่บัวก็เลยเดินข้างๆไม่เสร็จแล้วเนาะก็เลยตอนนี้ ขออีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่อง YouTube เพื่อให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ไปดีผมให้พี่ครับเธอถือกล้อง ผมกับแม่บัวก็เลยเป็นคน เดินกายทำทำแบบนะครับผมโอเคครับผม นี่นะครับผมกำลังจะข้ามไปประตูด้านในนะครับทุกคน สวัสดีครับ นี่ลานลานคุณยายมาไหว้เลยนะครับทุกคน นี่นะครับผม ลานสามคน ที่ที่เดินฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับ สวยมากเลยครับคุณแม่ลานดูสิ สวยไหม เป็นยังไงบ้างข้างในข้างในแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เย็นสบายใจมีความสุขใจ
ได้
เงียบ
เวลาเข้าไปข้างในเนี่ยเย็นใจใช่ไหม
กา
เหมือนที่เรารักกันครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยว รอก่อนนะครับอีกสิบท่านครับ
ขอให้บุญกุศลที่ได้มาทำครั้งนี้ขอให้สู่ทุกทีทุกคนที่สร้างน้ำมา
สวัสดีทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ผมกับแม่บัว มาไหว้พระทำบุญเรียกทุกคนนะครับ คุณแม่จะนั่งอยู่ตรงนี้ หรือว่าคุณแม่จะตามไปด้วยนะไปโยกนั่นน่ะ ลุกที่หนักนะ นี่แหละรากจามนี่ไปไหนต้องประคองประคองกันเนาะ มามาดูอ้ายอ้ายทำให้